สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับเอ่อจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ แมนยู นะครับในฤดูกาลนี้นะครับณวันนี้นะครับวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของ แมนยู ไปหลายส่วนแล้วนะครับนับมาตั้งแต่โจชัวเซิร์กเซ่นะครับที่เข้ามานะครับเล่นเป็นศูนย์หน้าเป้าแล้วด้วยอายุยังน้อยมากนะครับ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเอง เล่นเป็นหน้าเป้ารูปร่างดีทักษะดีนะครับเอาตัวรอดเก่งมากลงมาเล่นเชื่อมกับเพื่อนได้ดี แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เข้ามาตามมาติดๆกันนั่นก็คือตัวของโยโรนะครับเอ่อเซนเตอร์ฮาล์ฟอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้นเองนะครับนี่คือการสร้างทีมใหม่ของแมนยูผมรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นนะคือเอานักเตะอายุที่น้อยๆเข้ามาในทีมครับเพื่อที่จะเล่นเพื่ออนาคตอาจจะหลอมรวมทีมนี้สัก สองถึงสอง ฤดูกาลเป็นอย่างน้อยนะผมรู้สึกว่า สอง ฤดูกาลเนี่ยต้องเห็นหน้าเห็นหลังแล้วนะครับถ้าผมถ้าผมเทียบโมเดลก็คืออาร์เซนอล อาร์เตต้าเข้ามาสู่อาร์เซนอลทำคล้ายๆกันครับทุกอย่างมันจะต้องมันจะต้องสร้างกันขึ้นมา มันไม่สามารถที่จะโอ้เอาผู้เล่นคนนั้นเข้ามาแล้วทีมมันจะเปลี่ยนไปทันที สิ่งหนึ่งที่ผมคิดเหมือนกันหลายๆคนเหมือนกันว่าปัญหาของแมนยูมันไม่ได้อยู่ที่ผู้จัดการทีมเป็นหลัก ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับคือต่อให้เปลี่ยนเอาเอริกเทนฮากไปเอาใครเข้ามาเนี่ยปัญหาของแมนยูเนี่ยโดยลึกๆแล้วเนี่ยมันยังคงอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่าแมนยูก็อาจจะไม่ได้ดีขึ้นไปกว่านี้ นั่นแหละครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยผมผมว่านะแฟนๆของแมนยูเองหรือแม้กระทั่งผมผมยังรู้สึกเลยว่าแมนยูตอนนี้คือผมรู้สึกว่าเขาเขาดีทั้งภายในและภายนอกนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้บริหารทีมสตาฟต่างๆมันผลมันออกมาสู่ข้างหน้าเหมือนกันนะครับภายในก็ดีนะครับผมรู้สึกว่าดี การซื้อผู้เล่นต่างๆผมรู้สึกปีนี้แมนยูไวมากครับในการปิดดีล มันไม่เหมือนกับปีที่ผ่านๆมาที่เราเห็นว่าโอเคแมนยูมีข่าว หายไปเกือบ สองถึงสาม วีคด้วยซ้ำกว่าที่จะมีการอัปเดตขึ้นมาพออัปเดตขึ้นมาทีหนึ่งก็ไม่ได้แล้วชวดแล้วคว้าปิดดีลไม่ได้ ปัญหามันเกิดขึ้นครับแต่พอมาปีนี้เนี่ยแมนยูปิดดีลได้ได้เร็วมากแล้วก็ซื้อได้เร็วด้วย สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับกับแมนยูนั่นก็คือผมผมมองว่ามันเป็นความโชคร้ายเหมือนกันนะสำหรับแมนยูนะแล้วผมรู้สึกว่า แมนยูต้องการใครอ่ะ คือ คือคือมันจะโดนโก่งราคาทั้งหมดเลยอ่ะ คือคือจากนักเตะราคาเนี้ยคือเอาง่ายๆเหมือน ถ้าถ้านึกผมผมผมเป็นพ่อค้าขายหมูปิ้งอ่ะ แมนยูเดินมาซื้อเนี่ย จากแบบไม้ละสิบบาทอ่ะผมบอกไม้ละสามสิบห้าบาทได้เลยอ่ะ นึกภาพออกไหมคือคือด้วยความที่แมนยูเป็นเป็นทีมที่รวยครับเป็นทีมที่มีเงินนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเป็นพ่อค้าหมูปิ้งผมรู้อยู่แล้วแมนยูจะเดินมาซื้อเนี่ยผมบอกเลยว่าผมต้องการสามสิบห้าล้าน เออ แล้วสมมุตินะผมมีหมูปิ้งเนี่ยแหละแต่ว่าสมมุติว่าเออเอซีมิลานมาซื้ออินเตอร์มาซื้อเนี่ยจริงๆผมขายแค่สิบล้านอะสิบห้าล้านเนี่ยผมขายแล้ว มันต่างกันครับ นี่นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับแมนยูมาโอ้โหมา มา มานานอะต้องการใครสักคนหนึ่งเนี่ยกว่าที่จะกว่าที่จะปิดดีลได้อะโดนแบบนี้ตลอดนะครับในการโก่งราคาขึ้นไป ราคาจริงๆเนี่ยมันไม่ถึงหรอกครับแต่ว่านั่นแหละครับมันคือความเป็นแมนยูที่ต้องจ่ายมากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา มันเหนื่อยครับผมว่ามันก็เหนื่อยครับแล้วมันเนี่ยมันคือคือทุกทีมรู้ครับว่าแมนยูมีมีสตางค์มีเงิน ดังนั้นการที่เขาอยากได้ใครเนี่ยแล้วเพิ่มราคาขึ้นไปเนี่ยผมว่าแมนยูก็ยอมจ่าย แต่นั่นแหละครับมันมันก็เลยทำให้ปีนี้เราจะเห็นเหมือนกันว่าตัวเลือกของแมนยูครับมีมากขึ้นกว่าเดิม ก่อนหน้าที่ตัวของโยโรจะย้ายเข้ามาสู่แมนยูนะครับเอ่อแมนยูมีข่าวกับเอ่อตัวของเจอราร์ดแบนเวสของเอเวอร์ตันอยู่ ประมาณสักสองสัปดาห์ได้ยื่นข้อเสนอไปถึงสองครั้ง นะครับแต่ตัวของเอเวอร์ตันต้องการค่าตัวถึงเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์ พุ่งขึ้นไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับพุ่งขึ้นไปถึงขนาดนั้นเลยครับแมนยูเบนเข็มทันทีนะครับไปคว้าตัวของโยโรมา ในราคาห้าสิบแปดล้านปอนด์ เออขออภัยห้าสิบสองล้านปอนด์นะครับห้าสิบสองล้านปอนด์ผมว่าราคาดีมากนะครับกับนักเตะ ฝีเท้าแบบนี้นะครับคือถามว่ามีความเสี่ยงไหมในเรื่องของอนาคตอายุเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นเอง เล่นดีก็ว่าไปนะครับเล่นไม่ดีก็ จะยังไงดีนะครับสำหรับนี้แต่ผมแค่มองว่า คือด้วยพื้นฐานของโยโรเขามีทักษะที่ดีการอ่านเกมที่ดีรูปร่างดี และผมรู้สึกว่าถ้าเพิ่มความแข็งแกร่งให้เขาเข้าไปอีกเขาจะเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ผมว่าเล่นบอลกับเท้าได้ดีเอาตัวรอดเก่งมีความไวเล่นบอลกับพื้นได้ดีแล้วมีทักษะ แมนยูนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าปัญหาหลักๆนั่นก็คือนักเตะมีอาการบาดเจ็บ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในเรื่องของทีมแพทย์ของแมนยูได้เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนแต่ผมแค่รู้สึกว่าอย่างตัวของ รุกชอ กลับมาสู่สนามเนี่ยไม่กี่เกมเขาก็เจ็บกลับไปอีกหรือแม้นักเตะหลายๆคนไม่เป็นว่าจะเป็นตัวของริซันโดมาติเนสนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์นักเตะเหล่านี้ประสบปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมด มันน่าจะมีส่วนนะครับเกี่ยวกับทีมงานทีมสตาฟทีมแพทย์ของแมนยูเองถ้ามีการปรับเปลี่ยนจากโครงสร้างภายในแล้วอ่ะผมว่ามันจะออกมาสู่ภายนอกอย่างที่ผมบอกไปในช่วงของของต้นคลิปนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่ามองว่าแมนยูปีนี้พอปิดดีลได้เร็วเนี่ยและที่สำคัญณปัจจุบันนะครับ เออมีข่าวเหมือนกันกับตัวของเอ่อมานูเอล อูกาเต้นะครับเอ่อมิดฟิลด์ตัวรับของอุรุกวัย ผมรู้สึกว่าโอกาสได้น่าจะสูงมากๆนะครับ เพราะว่าเอเจนต์นะครับเป็นคนเดียวกับโยโร และข่าวล่าสุดนะครับณปัจจุบันนั้นก็คือข้อตกลงส่วนตัวนั้นบรรลุเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อาจจะเหลือในเรื่องของค่าตัวนะครับระหว่างสโมสรนะครับว่าจะตกลงกันได้ที่เท่าไหร่แต่แต่ในเรื่องของรายละเอียดส่วนตัวเนี่ยผมว่าบรรลุข้อตกลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รอการมานะครับรอการชูเสื้อนะครับรอการมาเซ็นนะครับออกสื่อนู่นนั่นนี่นะครับรอรอดูได้เลยนะครับการมาของอูกาเต้จะดียังไงอูกาเต้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ผมรู้สึกว่าเอริกเทนฮากต้องการมาโดยตลอดนะครับหลังจากที่เขาย้ายเข้ามาสู่ Manchester United เขาควานหานักเตะสไตล์แบบเนี้ย แต่นั่นแหละครับมันประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็นตัวของแฟรงกี้เดยองเองอยากได้มากนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มานักเตะคนอื่นๆเนี่ยอย่างคาเซมิโร่ผมว่ามันเลยจุดของของความเก่งของเขาไปแล้วอะตัวของคาเซมิโร่ ปีที่แล้วนะครับเราจะได้เห็นคาเซมิโร่ช่วงท้ายของฤดูกาลอะหลังจากที่เขากรำศึกหนักอะความเร็วของเขาหายไปแบบ หายไปเลยอะ หายไปเลยนะผมว่าด้วยด้วยความที่เขาเล่นติดต่อกันหลายๆแมตช์มันมันเลยออกอาการมาแบบนั้นสำหรับตัวของคาเซมิโร่ด้วยอายุด้วยอะไรด้วยนะครับว่ากันไป ถ้าได้มาแมนยูจะครบทันทีนะผมรู้สึกว่ามันครบพอดีเลยนะ กองหลังนะครับได้โยโรมานะครับมันมันมันเสริมความแข็งแกร่งอะแล้วในในในส่วนของเกมรับของแมนยูมีทั้งแฮร์รี่แม็กควายนะครับลินเดเลฟนะครับแล้วก็ตัวของริซันโดมาติเนสแล้วก็ตัวของโยโร คัมวาร่านั้นได้ย้ายไปแล้วนะครับเอ่อก็ผมว่าคัมวาร่าน่าจะเป็นในเรื่องของความเร็ว ผมว่าความแข็งแกร่งเขามีนะแต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องของความเร็วครับที่เกมของอังกฤษมันเร็วมากจริงๆครับแล้วผมว่าเขาปรับตัวยากเหมือนกันในในเรื่องของสไตล์การเล่นนะครับก็เลยต้องย้ายออกไปนะครับดังนั้นเซนเตอร์ของแมนยูในฤดูกาลหน้าผมรู้สึกว่าไม่น่าเป็นห่วงมากขนาดนั้นผู้เล่นหลักๆคู่เซนเตอร์ก็น่าจะเป็นตัวของโยโรยืนคู่กับตัวของริซันโดมาติเนส และผมเชื่อว่าสองคนนี้พอเล่นด้วยกันนะครับบอลเท้าสู่เท้าอ่ะมันจะดีขึ้นดังนั้นเนี่ยรูปแบบการเล่นที่เอริกเทนฮากต้องการนั่นก็คือ build up เกมจากด้านหลังขึ้นไป มันจะเกิดขึ้นแล้วนะครับในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ ประกอบกับตัวของอังเดโอนาน่าที่ซื้อมาเพื่อที่จะเล่นบอลกับเท้าแล้วเหมือนกับเล่นเป็น build up เกมขึ้นมาผมว่าเราจะได้เห็นมากขึ้น ฤดูกาลที่แล้วทำไม่ได้เลยครับเพราะว่าถูกบีบถูกไล่ press แล้วนักเตะที่มีมันไม่ใช่นักเตะที่มีสไตล์ที่เล่นบอลกับเท้าได้ดี ถูกบีบถูก press ออกอาการเหมือนกันดังนั้นฤดูกาลนี้เกมของแมนยูผมว่าก็คงจะเปลี่ยนไป บอลจะเป็นเท้าสู่เท้ามากขึ้นแล้วจะเป็นบอลที่บิวอัพเกมขึ้นมาจากผู้รักษาประตูจะเป็นสัดส่วนใหญ่ แบ็กซ้ายแบ็กขวาผมว่าพร้อมอยู่แล้วล่ะนะครับแบ็กซ้ายเป็นลุคชอแล้วก็มีมาราเซียอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ขวาเป็นดาโลนะครับมีวันบิซาก้าอยู่ด้วยนะครับตรงกลางอย่างที่ผมบอกไปได้อูกาเต้มาจะครบมากๆยืนคู่กับตัวของโคบี้เมนูส และมิดฟิลด์ตัวรุกให้เป็นหน้าที่ของบรูโน่ เฟอร์นันเดสไปเลย หรือแม้กระทั่งตัวของคริสเตียน อีริกเซนผมว่าบรูโน่ก็ไม่สามารถที่จะเล่นยาวทั้งฤดูกาลได้โดยเขาเพียงคนเดียว ดังนั้นการมีอีริกเซนอยู่ในทีมอ่ะผมว่าน่าจะเป็นข้อดีของแมนยูนะ แต่นั่นแหละครับ เรายังไม่ได้เห็นเรื่องของการขายนักเตะออกไปของแมนยูนะครับ ว่าจะขายขายใครหรือไม่ขายใครนะครับ เพราะว่าแมนยูก็มีเมสันเมาท์ด้วยนะครับ ที่เล่นได้ทั้งตรงกลางเล่นปีกก็ได้เหมือนกัน สารพัดประโยชน์นะครับสำหรับตัวของเมสันเมาท์หน้านะครับได้เซิร์กซี่มานะครับโห ดูวันที่เขาเล่นให้กับโบโลญญาแล้วอ่ะเซิร์กซี่เป็นนักเตะคนหนึ่งที่ลงมาเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ดี ลงมาต่ำและเอาตัวรอดเก่งมากครับ รูปร่างดีมากนะครับ ทักษะเยี่ยมเอาตัวรอดเก่งมาก และที่สำคัญนะครับ เวลาที่เขาอยู่ในกรอบเขตโทษอันตรายมากๆครับ อันตรายจนที่บางทีเขาอยากแตะเขาก็แตะไปโดยที่บางจังหวะมันมันรู้สึกว่ามันอ่านเกมยากอะนักเตะแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันอันตรายมากในกรอบเขตโทษ pattern เขาไม่ได้มี pattern เดียว และเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ยิงได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา นี่คือความยอดเยี่ยมของเซิร์กเซ่ที่ได้เข้ามา บรรดาปีกของแมนยูผมว่าพร้อมอยู่แล้วนะครับแรดฟอร์ดเองนะครับ กานาโชตัวของแอนโทนีถ้าเขากลับมาเป็นแอนโทนีคนเดิมนะครับ คนเดิมเลยนะ คนเดิมที่เราเคยสัมผัสเข้ามา แล้วถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็โอ้โห รอดูความเป็นแมนยูได้เลยนะครับ รวมไปถึงเจดอนซานโชก็ ไอเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้วเขาถ้าเขาก้าวข้ามผ่านกันไปได้ ก้าวข้ามผ่านไปได้แล้วเขากลับมาสู่ในยุคของของแมนยูที่มันจะไปต่อข้างหน้าได้อะผมว่ามันก็มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วขุมกำลังของแมนยูฤดูกาลที่จะมาถึงเนี้ยผมว่าน่ากลัวมาก และถ้าเราเอารูปแบบการเล่นนะครับของแมนยูที่เล่นกับแมนซิตี้และได้แชมป์ เอฟ เอ คัพมาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และเอานักเตะที่เพิ่งได้มาเนี่ยใส่ลงไปอ่ะ ผมว่ารูปแบบเกมแบบนั้นน่ะจะคล้ายๆกัน จะเป็นทีมหนึ่งที่เล่นโดยใช้ปีกที่มีความเร็วแบบนี้ได้เก่ง ปีที่แล้วนะครับแมนยูไม่ได้มีหน้าเป้านะครับนัดที่เล่น เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศใช้บรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยไปยืนคู่กับตัวของแม็กโทมิเน เล่นเหมือน สี่ สอง สี่ ด้วยซ้ำนะครับแต่ทั้งบรูโน่กับแม็กโทมิเนเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเป็นหลักแล้วก็ช่วยกันไล่ส่วนข้างหน้าเนี่ยจะให้โอกาสทั้งสองคนปีกที่มีความเร็วทั้งแรดฟอร์ดและกานาโชเนี่ย โฉบเข้ามาเล่นนะครับ ผมว่าปีนี้ถ้าเอานักเตะที่เขาได้มาอย่างตัวของเซิร์กซี่ขึ้นมาเล่นเป็นหน้าเป้าเซิร์กซี่ทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีครับเขาลงมาเล่นตรงกลางลงมาต่ำได้เอาง่ายๆคือเขาลงมาต่ำได้ลงมาถึงกลางสนามก็ได้แล้วเขาเก็บบอลได้เล่นเชื่อมกับเพื่อนได้ดี คู่แข่งแย่งบอลเขายากมากครับ บางทีเขาพลิกตัวไปเนี่ย คือมันเดายากอะ pattern ของเซิร์กซี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับตอนที่เขาเล่นกับโบโลญญา อย่าให้เขาหันหน้าได้เท่านั้นเองครับหันหน้าได้เขาดวลหมดเลย และถ้าเซนเตอร์ของทีมไหนช้าขึ้นมาแล้วก็ผมว่าโดนเซิร์กซี่ฉีกเหมือนกัน นะครับฉีกเหมือนกันนะก็อันตรายมากครับสำหรับแมนยูในฤดูกาลหน้าและถ้าเอานักเตะที่ว่ามาเนี่ยผสมลงไปอ่ะโห น่าจะเป็นทีมที่เอริกเทนฮากต้องการ รอดูอูกาเต้นะครับผมว่าอูกาเต้น่าจะมาจริงๆแหละเพราะว่าพอมาเนี่ยมิดฟิลด์ตัวรับที่แมนยูอยากได้จริงๆอะ ถ้าเข้ามาสู่ทีมนะ สุดยอดมากแน่นอนนะครับสำหรับแมนยูในฤดูกาลที่จะมาถึง อูกาเต้นะครับเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเขาเอาตัวรอดเก่งมากครับแย่งบอลเก่งมากไม่ได้ช้าอย่างที่ที่มิดฟิลด์ตัวรับสมัยก่อนเราจะเห็นนะครับช้าๆเข้าบอลหนักนะครับแต่อูกาเต้ไม่ใช่ครับเขาเคลื่อนไหวได้เร็วมากอ่านเกมอยู่ตลอดวิ่งเข้าโฉบเข้าตัดบอลทำได้ดีกับอุรุกวัยด้วยซ้ำนะครับและที่สำคัญผมว่าเนี่ยคือจุดเด่นมากๆอีกจุดหนึ่งของตัวของอูกาเต้นั่นก็คือการกำหนดจังหวะของเกมเขาวางครอสบอลแม่นมากครับ โยกจากขวาไปซ้ายโยกจากซ้ายไปขวา และที่สำคัญเขาอ่านจังหวะได้ดีนะครับในการเติมขึ้นไปช่วยเพื่อนร่วมทีมเล่นในจังหวะที่ทีมนั้นทำเกมรุกได้ นี่คือข้อเด่นของอูกาเต้เลยครับถ้าได้มาก็ นะครับ แมนยูน่าจะเป็นแมนยูที่ควรจะเป็นได้แล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับแต่ด้วยความที่ เล่นเหมือนจะดี พอจะดีเนี่ยนักเตะ ตัวสำคัญเนี่ยก็เจ็บไปอีกนะครับแล้วกว่าที่นักเตะเหล่านั้นจะกลับมาแมนยูก็มันมันสูญเสียไปเหมือนกันนะครับในเรื่องความมั่นใจอะไรต่างๆนานา มันก็นั่นแหละครับมันมันมันเป็นเรื่องของของอาการบาดเจ็บแต่ผมแค่รู้สึกว่าทีมแพทย์ของแมนยูก็น่าจะมีปัญหาด้วย ถ้าเปลี่ยนแล้วนะครับมีอะไรที่มันพร้อมแล้วสำหรับแมนยูในฤดูกาลที่จะมาถึง ปีนี้น่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ผมว่าจะเป็นปีที่ตั้ง คือเหมือนเหมือนตั้งไปถูกทางอ่ะเขาก็จะไปในทางที่ดีแล้วก็ผมเชื่อว่าปีนี้น่าจะน่าจะทำได้ดีสำหรับแมนยูแล้วผมว่าได้เห็นความเปลี่ยนแปลงแน่ๆแล้วมันเป็นทางที่ดีขึ้นด้วยสำหรับแมนยูในปีนี้นะกับผู้เล่นที่จะเข้ามาต่อจากทั้งเซิร์กเซ่นะครับแล้วก็ตัวของเอ่อโยโร รอดูเลยครับตัวของอูกาเต้ผมว่าไม่น่าพลาดที่จะเข้ามาสู่ทัพของแมนยูนะครับในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ การมาเร็วมันดีครับหนึ่งก็คือซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เร็วแล้วมันซ้อมแท็กติกที่มีได้เร็ว พูดถึงแท็กติกบ้างนะครับ วันที่เซิร์กซี่มานะครับมันมีเอริกเทนฮากก็เข้าไปพูดคุยนะครับแล้วก็เขาบอกเหมือนกันนะครับว่ารุดฟานนิสเตอรอยนั้นรอตัวของเซิร์กซี่อยู่ คุณลองจินตนาการดูนะครับว่าตัวของเซิร์กซี่เองหรือแม้กระทั่งตัวของรามุสฮอยลุนเนี่ยได้จิตวิญญาณได้ mindset หรือแม้กระทั่งระบบความคิดที่เวลาอยู่ในกรอบเขตโทษหรือเวลาที่เขาไม่มีบอลจะเล่นยังไงจะทำยังไงควรทำอะไรบ้างไม่ควรทำอะไรบ้าง เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเวลารุดฟานนิสเตอรอยได้บอลหรือแม้กระทั่งเขาหาจังหวะยิงในกรอบเขตโทษอ่ะคมแค่ไหน สมัยที่เขาเล่นให้กับแมนยูเราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเขาเฉียบคมแค่ไหนหันหน้าไปไม่กี่จังหวะเขายิงแล้วครับ แล้วแม่นมากแล้วเข้าโอ้โหแบบ คือคือเว้นระยะห่างตัวของรุดฟานนิสเตอรอยไม่ได้เลยแล้วเวลาที่เขาอยู่ในกรอบเขตโทษอ่ะโอ้โหแม่เจ้า หายังไงก็หาบอลเจอเขาไปอยู่ตรงไหนบอลจะไปอยู่ตรงนั้นเสมอนะครับในการที่เข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วเขาอันตรายมากๆนะครับสำหรับรุดฟานนิสเตลรอยในสมัยที่เขาเป็นนักเตะให้กับแมนยู นั่นแหละครับผมก็เลยบอกว่าการมาของรุดฟานนิสเตลรอยมันเป็นอีก อีกส่วนจิ๊กซอว์สำคัญเหมือนกันสำหรับแมนยูปีนี้นะและคิดดูนะครับว่าทั้งเซิร์กซี่มาร์กิลอีกคนหนึ่งนะครับดาวรุ่ง สามคนเนี้ยได้รับการ train ที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบความคิดนะครับการเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษหรือแม้กระทั่งตอนที่เขาไม่มีบอลจะเล่นยังไง มีประโยชน์มากๆเลยครับแล้วแมนยูผมว่าจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นในฤดูกาลที่จะมาถึงและรอดูผู้เล่นคนต่อไปนะครับที่จะมาชูเสื้อให้กับแมนยูว่าจะเป็นใครแล้วก็ เอ่อแมนยูยังไม่ได้ปล่อยใครออกไปอย่างเป็นทางการครับไม่ก็นอกจากเมสันกรีนวูดนะครับที่ไปโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับก็รอดูนะครับว่าผู้เล่นที่จะเข้ามาใหม่หรือผู้เล่นที่จะออกไปจาก Manchester United นั้นจะเป็นใครบ้างติดตามกันได้ครับผมไม่พลาดแน่นอนนะครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่ผมอยากพูดถึงแมนยูนะครับเอาใจช่วยกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆของแมนยูปีนี้เชียร์สนุกแน่ๆนะครับสำหรับแมนยูนะขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถกดสมัครสมาชิก สนับสนุนผมได้ด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ